แสงแดดอ่อนในยามเช้าทอดผ่านช่องหน้าต่างไม้ ที่บานทับขึ้นสนิม กลิ่นไม้เก่าปะปนกับกลิ่นดินชื้น ลอยตลบอยู่ทั่วบริเวณบ้าน ทัดยืนมองตู่บ้านหลังใหม่ด้วยสีหน้าพึงพอใจ แม้ผนังจะมีรอยแตกบ้าง และพื้นไม้จะส่งเสียงเอียดอาดเมื่อย่างเหยียบ แต่สำหรับเขาแล้ว บ้านไม้หลังนี้คือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ที่เขารอมานาน บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ชานเมือง อากาศดีเงียบสงบ รายล้อมด้วยต้นไม้สูงใหญ่และท้องนาไกลสุดสายตา ราคาที่ได้มาก็ถูกแสนถูกจนแทบไม่น่าเชื่อ ป๊าป๊า บ้านนี้มันเก่าแล้วใช่ไหม เสียงมินตราลูกสาววัย12 ปีของพัด เอ่ยขึ้นทางชะเง้อมองประตูที่เอียงเล็กน้อย ใบหน้าของเธอแสดงความไม่มั่นใจ ผสมความกลัวเล็กน้อยที่เธอเองก็ไม่เข้าใจว่ามาจากอะไร ทัดยิ้มให้ลูกอย่างอ่อนโยนก่อนตอบ มันเก่านิดหน่อยแต่แข็งแรงนะลูก เดี๋ยวเราค่อยๆซ่อมก็ได้ ป๊าป๊าทำเองเลย มินทราไม่ได้ตอบ เธอเพียงพยักหน้าเบาๆ แล้วเดินตามพ่อ